สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมสูตรนึ่ง สูตรนี้ไม่มีเตาอบ ไม่มีเครื่องตีแป้งก็สามารถทำได้ค่ะ เนื้อเค้กเนี่ยมีความนุ่มหอมหวานอร่อยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูสูตรและวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะมาเตรียมกล้วยหอมกันก่อนค่ะ กล้วยหอมที่เราใช้ก็จะเป็นกล้วยหอมสุกงอม ใช้ทั้งหมด 300 กรัม หรือประมาณ 3 ลูกค่ะ เราควรเลือกใช้กล้วยหอมที่มีผิวเปลือกดำแล้วก็สุกงอมได้ที่นะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็หวานกว่ากล้วยที่ยังไม่สุกดีค่ะ เราจะนำกล้วยมาบดให้ละเอียดดีก่อนนะคะ เมื่อเนื้อกล้วยละเอียดดีแบบนี้แล้วก็ให้เราเติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อกันไม่ให้เนื้อกล้วยดำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมตีไข่กันค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง 150 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีนะคะ อย่าลืมเติมเกลือลงไปด้วยค่ะ ใช้ทั้งหมด 1 ช้อนชา ในขั้นตอนนี้โบก็จะตีอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ หรือจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ สังเกตดูว่าเนื้อไข่ก็จะขึ้นฟูแล้วก็จะมีสีที่ครีมแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เติมกล้วยหอมสุกงอมที่เราบดไว้ลงไป 300 กรัม นมจืด 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันรำข้าว 100 กรัม จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะร่อนแป้งลงไปค่ะ ใช้แป้งเค้ก 200 กรัม ตราพัดโบก ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่เป็นแป้งเราจะต้องร่อนลงไปนะคะ เพื่อทำให้เนื้อเค้กมีความนุ่มแล้วก็ความฟูค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนแค่พอส่วนผสมเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเราตีแป้งนานเกินไปก็จะทำให้เนื้อเค้กเนี่ยมีความแน่นแล้วก็ไม่ฟูได้นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็ใช้พายซิลิโคนมาขูดตามขอบอ่างผสมอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้แป้งไม่ติดกับขอบอ่างนะคะ สุดท้ายก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ พิมพ์ที่โบใช้จะเป็นเบอร์ 3219 ค่ะ เป็นพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ เอามารอง เวลาที่ขึ้นฟูเนี่ยมันจะได้อยู่ตัวนะคะ จากนั้นก็รองด้วยกระดาษขาวเบอร์เดียวกัน 3219 เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อเค้กมาหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เราจะหยอดเค้กไปให้เกือบเต็มพิมพ์นะคะ เผื่อไว้เวลาตัวเค้กขึ้นฟูเนี่ยก็จะเต็มถ้วยพอดีค่ะ สูตรนี้โบทำได้ทั้งหมด 11 ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางบนลังถึงได้เลยค่ะ เรียงอย่าให้ชิดกันเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าชิดกันเกินไปเนี่ยเนื้อเค้กอาจจะไม่ฟูได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมานึ่งใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ นึ่งไฟแรง น้ำเนี่ยต้องเดือดพล่านนะคะ ปิดฝานึ่งไปประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็หน้าแตกสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็มาวางพักไว้บนตะแกรงค่ะ เพื่อไม่ให้ก้นขนมแฉะนะคะ เรามาลองดูเนื้อเค้กกันนะคะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็หอมหวานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน ถ้าใครทำแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ